สวัสดีค่ะ จินมาแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า 5 ลักษณะของผู้ชายที่มีเสน่ห์เหลือร้ายนะคะ ที่มีเสน่ห์เหลือร้ายในสายตาผู้หญิงนะคะเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยการทำให้ผู้หญิงสนใจและหลงใหลในตัวผู้ชายสักคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่ผู้ชายปฏิบัติต่อเธอโดยตรงนะคะแต่เป็นสิ่งที่ผู้ชายเราเนี่ยปฏิบัติต่อตัวเองและคนรอบข้างมากกว่า ผู้ชายหลายคนเนี่ยนะคะมองข้ามเรื่องนี้และมุ่งมั่นที่จะทำคะแนน จนละเลยว่าความจริงสิ่งที่มีเสน่ห์เหลือร้ายในสายตาผู้หญิงนั้นน่ะ อยู่ภายในตัว เราและคุณสมบัติเหล่านี้ของเรามากกว่านะคะเราลองไปดูกันว่า มีอะไรบ้างนะคะเขาบอกว่า ใจกว้างและให้เกียรติผู้หญิง อันนี้สำคัญนะคะคุณสมบัติของผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษนั้นนะคะคือความใจกว้างรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และรู้จักการให้อภัยรวมถึงการให้เกียรติผู้อื่นเคารพศักดิ์ศรีของผู้อื่นไม่ว่าเขาจะมีฐานะอย่างไรประกอบอาชีพใดก็ตามสิ่งเหล่านี้นะคะมีอิทธิพลอยู่ในคู่มือ สุภาพบุรุษที่ดีแทบ ทุกแหล่งข้อมูลทว่านอกจากจะเป็นสิ่งที่ผู้ชายควรทำแล้วนั้นผลลัพธ์ในทางอ้อมก็คือเราจะเป็นที่ยกย่องชื่นชมของบุคคลรอบข้างรวมทั้งผู้หญิงจะมองเราว่าเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มากกว่าผู้ชายที่ใจแคบและพูดจาดูถูกดูแคลนหรือล้อเลียนคนอื่นที่ฐานะต่ำกว่า แต่พี่น้องพี่เทากับคนที่สูงส่งกว่าผู้ชายที่หยิ่งผยองและ หน้าไหว้หลังหลอกเช่นนี้ย่อมไม่ได้รับความเคารพจากผู้อื่นอยู่แล้วนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า โรแมนติกนะคะ ถ้าเราได้ยินผู้หญิงคนไหนบอกเราว่า เธอไม่ต้องการความโรแมนติกจากผู้ชายเลยแม้แต่น้อยอย่าได้ไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะ เรากำลังโดนสับขาหลอกอยู่แน่นอนนะคะจริงอยู่ว่าเรา อาจจะมีผู้หญิงบางคนที่ไม่ใช่ผู้หญิงที่โรแมนติกแต่เธอไม่ได้รังเกียจความโรแมนติกของผู้ชายหรอกนะ ฝึกเป็นคนโรแมนติกเข้าไว้ไม่จำเป็นต้องมากไม่จำเป็นต้องอลังการแต่ขอแค่ให้มีบ้างนานๆทีหากคุณไม่รู้ว่าจะทำตัวให้เป็นคนโรแมนติกอย่างไรนะคะแนะนำง่ายๆว่า ด้วยคำว่า เซอร์ไพรส์ สร้างเซอร์ไพรส์ให้เธอประหลาดใจอยู่เรื่อยๆแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ทำเป็นเซอร์ไพรส์ได้เช่นแทนที่จะนัดกินข้าวที่ร้านเดิมๆลองทำเซอร์ไพรส์ด้วยการนัดดินเนอร์ที่โรงแรมดีๆสักแห่งจากนั้นบอกให้เธอแต่งตัวแบบ ให้แบบพิเศษนะโดยไม่ต้องบอกว่าจะบอกเธอไปที่ไหนเท่านี้ก็เป็นการเซอร์ไพรส์ง่ายๆที่ไม่ว่าเธอจะเป็นสาวห้าวขนาดไหนก็ไม่มีทางรังเกียจอยู่แล้วนะคะ ต่อไปเขาบอกมีความรับผิดชอบต่อให้หล่อลากดินยังไงหรือรวยล้นฟ้าขนาดไหนถ้าเราเป็นผู้ชายที่ไม่มีหลักคิดไม่มีเป้าหมายไม่มีอะไรทำเป็นชิ้นเป็นอันและไม่มีความรับผิดชอบในเรื่องหน้าที่ของตนเองเลยไม่นานอิทธิพลของความหล่อและความรวยของเราก็จะค่อยๆหายไป ผู้หญิงดีๆที่เจอกับผู้ชายแบบนี้จะมีความรู้สึกว่าเธอไม่สามารถที่จะแชร์เป้าหมายอะไรในชีวิตของเธอกับเขาได้กลับกันถ้าเราเป็นผู้ชายที่มีความรับผิดชอบรู้จักหน้าที่ของตัวเองและมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะสูงส่งหรือธรรมดาแค่ไหน แต่ความสำนึกในความรับผิดชอบที่จริงจัง หรือจริงใจของเราจะทำให้ฝ่ายหญิงรู้สึกประทับใจและเป็นเสน่ห์เหลือร้ายของเราในสายตาเธอแน่นอนนะคะ ต่อไปเขาบอกว่ารสนิยมที่ดี นะคะ ผู้ชายที่มีรสนิยมที่ดีเนี่ยคือผู้ชายที่รู้ว่าสิ่งใดคือของดีที่มีคุณภาพพวกเขาไม่เลือกใช้หรือเลือกซื้อของแบบมั่วๆชนิดที่อยากได้อะไรก็ซื้อดักไปทั่วแต่พวกเขาจะสืบหาข้อมูลค้นคว้าว่าของที่มีคุณภาพจริงๆนั้นเป็นอย่างไรผู้ชายที่มีรสนิยมดีจะเลือกซื้อของในปริมาณที่น้อยแต่ทว่าแต่ละชิ้นจะเป็นสิ่งที่เขาเลือกแล้วว่าดีจริงๆ แล้วเขาก็จะใช้สิ่งของเหล่านั้นเป็นระยะยาวๆไม่ใช่ใช้สักพักแล้วก็ออกไปหาซื้อใหม่เรื่อยๆซึ่งในแง่นี้ผู้ชายที่มีรสนิยมที่ดีอาจใช้จ่ายเงินน้อยกว่าด้วยซ้ำไปนะคะคุณสมบัติในเรื่องรสนิยมที่ดีคือความฉลาดเลือกที่ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยที่จะรู้สึกชื่นชมในใจนะคะ ต่อไปเขาบอกว่ามีความรู้และไหวพริบดีอันนี้ก็จริงนะคะว่าความฉลาดรอบรู้เนี่ยคือสิ่งที่เซ็กซี่ที่สุดในตัวผู้ชายที่ผู้หญิงหลายคนหลงไหลแต่นี่ไม่ได้หมายความว่าพวกเธอชอบผู้ชายที่เรียนหนักหรือมีบุคลิกที่ มากหรอกนะคะ แค่ความรู้และไหวพริบที่ดีนั้นนอกจากเรื่องของวิชาการยังมีเรื่องของความรู้รอบตัวและไหวพริบในการเอาตัวรอดหรือแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ต่างๆซึ่งมีความสำคัญมากกว่าเรื่องวิชาการล้วนๆเสียอีกนะคะลองคิดดูว่า ถ้าเราพาเธอไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์หรือสถานที่สำคัญต่างๆแล้วเราสามารถเล่าเรื่องราวและเก็บ ประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆให้เธอฟังได้ อีก ทั้งตอนขากลับแล้วรถเกิดยางแตกขึ้นมาคุณสามารถหาวิธีแก้ไขปัญหาเปลี่ยนยางอะไหล่หรือรู้จักการใช้อุปกรณ์ปะยางในรถได้ ความรู้ไหวพริบเหล่านี้จะทำให้คุณมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นในสายตาของผู้หญิงแบบที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องมีดอกไม้สักช่อหรือดินเนอร์หรูๆเลยด้วยซ้ำไปนะคะ ยังมีอีก มากมายนะคะ ที่เป็นบุคลิกและลักษณะของผู้ชายที่มีเสน่ห์ในสายตาผู้หญิง แต่สำหรับ 5 ข้อที่นำมาเสนอฝากเอาไว้ในวันนี้นะคะ นอกจากจะเป็นเสน่ห์เหลือร้ายที่ผู้หญิงมักชื่นชมแล้วนะคะ ยังถือเป็นคุณสมบัติที่ดีที่ผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษควรมีอีกด้วยนะคะ เพราะเราเชื่อว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้ชายที่ดีขึ้นได้ดีกว่าเดิม หากเรา ตั้งใจจริงและ เราก็หวังว่าที่เรานำ มาบทความนี้นะคะ จะเป็นจุดประกายให้ ผู้คน ที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ คือ มุ่งหวังที่จะให้ผู้ชาย ดีที่ดีขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวันนะคะ หมายถึงว่าให้คุณเนี่ยนะคะรู้จักการปรับตัว ให้คุณรู้จักการ เพิ่มศักยภาพในตัวเองนะคะ ยังไงแล้วผู้ชายลองดูนะคะว่าคุณเนี่ยมีศักยภาพในตรงนี้กี่ข้อนะคะ มีครบบ้างหรือเปล่านะคะ ยังไงแล้วคลิปนี้จินก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ